นี่มันอันนี้ที่เป็นเส้นอะไรเนี่ยเส้นอะไรนี่ ฮะ เส้นเตะบอล นี่ที่ไหนลูก
ที่ไหนครับ
สนามบอลเหรอ
ใช่
โอเค <laughs> สนามบอล อันนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็น V2 ครับโดรน V2 เป็นโดรนสังเกตการณ์ของภารกิจทหารครับ
โอ้ ดูสิ เสียงอะไรวะเสียงอะไร ไปไหนแล้วล่ะ นู่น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 ไม่นู่นนู่นนู่น อันนี้อัลฟาเจ็ดลูก โอเยมานี่ โอเยตรงนี้เร็ว โอ้โหโอ้โห ใช่ไหมเรียกโบกมือนี่ ว้าว โอ้ยโอเยไม่โอ้โห มาแล้ว โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมน่ะ อันนี้อัลฟาเจ็ดลูกเดี๋ยว F16 ก็จะมา นู่น โอ้ยเยอะนะโอ้โห โอ้โห ใกล้ๆเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้ อันนี้ F16 นะครับแต่ตะกี้ที่บินไปคืออัลฟาเจ็ดที่เขาบอกนะนู่นนู่น โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่นไง วู้ฮู้ โอ้ยสวยอ่ะ เรารอดู F16 เหลือ F16 อีก5 นาทีลูก F16 นี่ของจริงมันอยู่ตรงนู้นเนี่ย นี่ครับ F16 ของกองทัพ สิงคโปร์นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นพันธมิตรกับไทยนะครับเขาก็เลยเอามาโชว์ช่วยนะครับ แต่นู่นมาอีกแล้วไง ว้าวสวยเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวรอดู F16 อยากฟังเสียง F16 จังเลย อย่างเยอะอ่ะดูนะครับนี่ โอ้โห ข้างในแบบโรงเก็บเครื่องบินก็อีกเยอะเหมือนกันนะ เป็นอย่างเยอะ โฉมมาอีกแล้วครับ ดูตาเปล่าด้วย โอ้ ของ ยิ้มที่ไหนล่ะยิ้มที่ไหนล่ะ ไปดูป้ายตรงนู้นไปดูป้ายกับพี่ๆไป เดี๋ยว โอ้เห็น F16 นะครับที่เขาเอามาโชว์นะครับก็คือเป็นของสิงคโปร์นะครับ ก็คือเพื่อนบ้านของเราพันธมิตรของเราเนี่ยแหละ แล้วอีกแป๊บหนึ่งก็จะมี อีกลำหนึ่งนะครับบินมานะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะเฮ้ยมาแล้วจริง นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้เสียงอะ โอ้เสียงสุดยอดเลยอะ เสียงดังมากอะ เสียงดังมากเสียงดังมาก ลำหนึ่งจอดตรงนั้นนะครับลำหนึ่งจอดตรงนั้นนะ อีกลำหนึ่งจอดอยู่บินอยู่ข้างบนนะลำหนึ่งจอดตรงนั้นโอ้โห โคตรเท่ F16 อ่ะ โอ้โห โอ้ยนี่ตรงหัวเลยเว้ย ว้าว ว้าวเสียงเลย โหดีหลีวะ ถึงว่าแหละพวกนั้นมันตกใจว่าเสียงมันแรงมากจริง เนี่ย โอ้ เป็นแต่แห้งเลยวะเป็นเอาไว้เถอะวะ บ้า โอ้คนลุกเลยวะ แก่ดีวะ โอ้ฟังนี่เลย มึงมันเก่งเห็นอย่างเดียวนะมึง เอ้ยหันหน้ามาหันหน้ามาเร็วพ่อใหญ่หันหน้ามา เอ้ยหันหน้ามา โอ้โห ไปพี่ไป bye bye พี่ bye
สรุปยอดวันนี้นะครับผมคาดคะเนไว้40,000แต่ยอดเบื้องต้นแจ้งมาว่า 63,000 กว่าคน 63,000 ปีหน้า
มีโอกาสได้ใกล้มากกว่านี้นะ F16 เลย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหเจ๋งสวย หัวเลยเว้ย ว้าว